มี
โอ้ยมีมิวด้วย
หรือว่าที่คาดผมแม่งทำให้กูยิงไม่โดนวะ
ก็เป็นได้
ถอดละกูถอดละ มิวใช่บอกมิว มีรีเซียน ที่อ่ะ
5 seconds to go.
<coughs> ไปเล่นขึ้นใจทั้งสองกัน
Proceed to bomb's location and defuse it.
ชั้นสองมีคนเล่นปะ
มีแหละ
งั้นกูขึ้นชั้นสามนะ
อ่า
ชั้นสามมีตัวปะ
ไม่แน่ใจ แต่คิดว่ามี
เอ้าเฮียโดดลงมา
You have located the bomb.
โว้ว
โอ้ทีมกูล้มไม่พักเลย
You have dropped the defuser.
ไอ้เชี่ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
ไม่ ไอ้เชี่ยเนี่ยจอไอ้เชี่ยวอลคิลลี่อ่ะ มึง
ตอนนี้ใจเย็นก่อนกูยังไม่ทันได้ทำเฮียอะไรเลยเนี่ยล้มไปสองละ
คือในจอกูอ่ะ มันโผล่มาแค่
เคลียร์เคลียร์
มันยังไม่โผล่เลยอ่ะแต่คือในจอมันอ่ะมันโผล่มาวิหนึ่งอ่ะแล้วแม่งก็ก้มลงไป
One VIP.
เฮ้ยคนไทย
ฮะ
ผู้หญิงเหรอ
ไม่รู้กูชุบป้าพี่มึงเงี้ยเงี้ยวใส่ไปเลย
โอ้ my god เคลียร์เคลียร์ชั้นสามเคลียร์เฮ้ยมีบันไดบันไดมีแท็ก
เรียบร้อย
กูยิง <laughs> ขอโทษ
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย มาร์คสามมาร์คสาม
กูไม่ได้ยินเฮียเลยกูเปิด
Mining.
อยู่หน้าระวัง
White stair just now. Below white.
ไวสเตย์อยู่ตรงมืออะ
กูอยู่กูอยู่กูอยู่กู
เฮียบอมอยู่นู่นโอ้โห my god GG เลยได้ไหมเนี่ย
One VIP. Vigil VIP.
คนไทยผู้หญิงด้วย
VIP มึงเห็นเลเซอร์ไหม
เปียโนคริสต์มาสเปียโน
มึงเห็นเลเซอร์ใช่ไหมข้างหน้ามึงอะ
ไหนไหนอ๋อไม่ใช่กูเหรอ
ข้างหน้ามึงสิท่าไอ้เหี้ย
ชั้นหนึ่ง
ไหนอะ
มึงเห็นเลเซอร์แดงๆไหมน่ะที่กำแพงอะ
ชั้นหนึ่งชั้นล่างเสียงข้างล่างเสียงข้างล่าง
โอเคไอ้เหี้ยมึงรู้ว่ากูมึงมาถึงใครเนี่ย
ข้างล่างไหนวะ กูไม่รู้ กูไม่รู้ ว่ามึงคุยกัน
Friendly, last operator standing.
อะไรวะคือหมายถึงใครกูงงอยู่ตอนเนี้ย
ผู้หญิงอะหมายถึงไอ้แซคแต่กูคุยกับมึงเปอร์
ไอ้สัตว์ชุบป้าปีมึงเงี้ยเงี้ยว
ไปนั่งนิ่งๆไงอีดอก กูนึกพี่ต่อคุยกับไอ้แซคกูเห็นเมื่อกี้คุยกับไอ้แซคอยู่
ไม่กูคุยกับมึงตั้งนานแล้ว
ใช่หรอ
เออ
เหี้ยมึงไอ้เหี้ยมูเนียเงี้ยว
งง
เดี๋ยวว่าแต่มึงกูก็งง
กูบอก
ก็เมื่อกี้
แล้วมึง
ได้ยินเสียงปืนปังๆนึกว่าไอ้แซคยิงแถบ
ไม่ใช่
แล้วเมื่อกี้พี่ต่อบอกเลเซอร์กูนึกว่าแถบ
หลังบาร์
เดี๋ยวเขา ไอ้เหี้ยมันรู้ว่ากูคนไทยอ่ะ
15 seconds remaining. 10 seconds remaining.
โอ้ยเหี้ย
มันคือเลเซอร์ของไอ้ตัวนั้นเลย
We have been eliminated.
อ๋อชูบาบีมุยเนาะ
เข้าใจปะคืองงอ่ะ
ยิงไม่ตายเหี้ย
ไอ้แจ็คไม่ใช่แค่มึงใช่ไหมที่งงอ่ะ
กู
ไม่ใช่แค่กูไม่ได้งงอ่ะเมื่อกี้กูแบบฮะใครคนไหน
มึงหมายถึงใคร
คนไหน มาถึงใครตอนนี้งงว่าใครคนไหนพูดชื่อดีกว่า
มึงหมายถึง
ไม่กูก็พูดอยู่ว่าสิตท่ามึงเห็นเลเซอร์ไหม
เฮีย ก็รู้ว่าสิทธาก็คือผมไงแต่ได้ยินพี่บอกพี่ต่อบอก
เนี่ย ไม่ก่อนผมงงก่อนหน้านั้นเว้ยก่อนหน้านั้นอะ
พี่ต่อไม่ฟังก่อนพี่ต่อบอกเลเซอร์อ่ะไอ้เหี้ยกูนึกว่าแถบขับคานแล้วได้ยินเสียงยี่แจ็คยิงปังเหี้ยรู้ยิงแถบไอ้เหี้ย
เหี้ยต่างคนต่างลอกเลย ไอ้เหี้ย ชูบาบีมุยเนาะ
แล้วรู้ว่ามีคนไทยในนี้แถมเป็นผู้หญิงอีกมึงยิ่งลอกกันไปใหญ่เลย
เหี้ย ไอ้เหี้ยกูอาย อ่ะกูพูดเหี้ยอะไรก็ไม่
We need to locate a bomb.
ขอโทษครับ ยังไงเปลี่ยนไปไหมขอโทษครับ
โอ้ครับ
ครับ
จะตั้งใจเล่นแล้วครับ
จะตั้งใจเล่นแล้วครับ
ไม่ไหวแล้ว
ไอ้เย็น
Drone has located a bomb.
แล้วแบบเมื่อกี้กูพูดจริงว่ากูแบบนึกว่ามีคับคานไอ้สัตว์
ไม่ม
เพราะเมื่อกี้แบีบ
คือกูไม่รู้เว้ยว่าใครคอใครอ่ะไอ้เหี้ยเข้าใจว่า
คือไอ้เปอร์
กูไม่แน่ใจว่าตกลงว่า
มีลา
มึง กำแพงขาวๆอ่ะแล้วมันมีเลเซอร์แดงๆไว้
10 seconds to insertion.
แล้วมันขยับด้วยแล้วมึงก็ไม่เห็นเว้ยไอ้เหี้ย
ไม่ พี่แล้วเลเซอร์อยู่ตรงไหนพี่ผมอยากรู้เลเซอร์อยู่ตรงไหน
5 seconds to insertion.
ไม่รู้ว่ารู้อยู่ตรงนั้นนะแต่